Marvel Agents of Shield เมื่อโลกเต็มไปด้วยความแปลกประหลาด และอันตรายกว่าที่เคยเป็น แค่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จอมพลังคงยังไม่เพียงพอ หน่วยชิลด์จึงเกิดขึ้นมาเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สวัสดีครับ วันนี้ SLOTZEE จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Marvel Agents of Shield ซีซั่นที่ หนึ่ง หน่วยปฏิบัติการสายลับ ชิลด์ ภาพยนตร์ซีรีส์จากทางค่าย Marvel ที่จะเติมเต็มเนื้อหาของภาพยนตร์ต่างๆในจักรวาล Marvel แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีการซื้อขายวัตถุต่างดาวจากเอเลี่ยนชิโทริพ่อค้าของเถื่อนอย่างแวนแซกระหว่างทำการซื้อขายหน่วยชิลได้ส่งวอร์ดและเมย์เข้ามาจับกุมพ่อค้าคนนี้แวนแซกได้หนีเข้าไปในลิฟต์ก่อนที่สกายจะทำการแฮ็กเข้าระบบทำการส่งตัวแวนแซกขึ้นไปที่ด่านฟ้าของตึกซึ่งที่นั่นก็มีหน่วยชิลนำโดยเจ้าหน้าที่แฮนรอจับกุมเขาอยู่ ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้พวกเขาจะต้องนำตัวแวนแซกมาสอบสวนเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกตะขาบที่จับตัวโคสันไป หน่วยชิลได้ส่งคนขึ้นมาบนเครื่องบินเพื่อช่วยตามหาโคสัน แฮนได้ทำการประชุมเพื่อติดตามหาตัวโคสันเธอแจ้งว่าในที่เกิดเหตุนั้นไม่พบร่องรอยของพวกตะขาบเลยมีเพียงร่างของชายคนหนึ่งที่ถูกเผานั่นก็คือศพของไมค์ปีเตอร์สันเจ้าหน้าที่ฝึกหัดของพวกเราระหว่างประชุมนั้นก็มีการแฮ็กเข้าระบบจากใครคนหนึ่งเพื่อมาฟังภารกิจของพวกเขาและนั่นก็คือฝีมือของสกาย แฮนจึงสั่งให้สกายลงไปจากเครื่องซะซึ่งเมย์ก็สนับสนุนแฮนที่จะให้สกายลงไปจากเครื่อง ก่อนที่สกายเธอจะลงไปจากเครื่องบินของชิลซิมมอนได้นำเอาโทรศัพท์ดาวเทียมมาให้สกายได้ติดตัวเอาไว้เพื่อว่าจะใช้ติดต่อกันแต่ว่ามันสามารถโทรได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทางด้านของโคสันเขาเห็นภาพตัวเองที่อยู่ตาฮิติก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นและพบเข้ากับโพที่นั่งรอเขาอยู่ซึ่งตอนนี้โคสันถูกจับตัวมาทดสอบสมองโดยที่พวกตะขาบได้ออกแบบเครื่องทดลองนี้มาเพื่อกระตุ้นภาพในความทรงจำเพื่อหาว่าโคสันนั้นรอดชีวิตมาได้อย่างไร ทางด้านของสกายที่ได้ออกมาจากหน่วยชิลเธอพยายามแฮ็กเข้าข้อมูลต่างๆเพื่อตามสืบเรื่องของโคสันแต่ว่ากำไลข้อมือของหน่วยชิลนั้นทำให้เธอไม่สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้จากนั้นสกายได้ทำการขโมยรถของนักธุรกิจคนหนึ่งแล้วขับชนเข้ากับ barrier เพื่อให้ระบบรักษาความปลอดภัยพารถกลับไปที่บ้านของนักธุรกิจคนนั้น ตอนนี้วอร์ดได้เข้ามาสอบสวนแทนเจ้าหน้าที่ของแฮนซึ่งแวนแซกก็ไม่ยอมบอกข้อมูลของเขาวอร์ดจึงให้ฟิตและซิมอนเปิดช่องลมทำให้แวนแซกลอยขึ้นจากพื้นและนั่นก็ทำให้เขายอมรับสารภาพ โคสันพยายามหนีออกมาจากห้องทดลองของพวกตะขาบจนพบว่าพวกตะขาบได้ทำการซื้อเมืองร้างในกลางทะเลทรายโมฮาวีเพื่อทำการทดลองก่อนที่เขาจะถูกจับตัวส่งกลับไปที่ห้องทดลองสกายได้มาถึงบ้านของนักธุรกิจเล็กแมนลอยเธอแจ้งว่าตอนนี้ตำรวจมารอเขาอยู่ที่บ้านเพราะว่ารถของเขาถูกขโมยไปสกายทำการหลอกให้ลอยกลับมาที่บ้านเพื่อทำการเปิดคอมพิวเตอร์ให้กับเธอสกายเธอได้ปลอมตัวเป็นเมย์และสั่งให้ลอยเปิดไฟล์บัญชีเพื่อที่เธอจะแฮ็กเข้าไปในระบบข้อมูล โคสันถูกจับตัวกลับมาทดลองโดยที่โพทำการทรมานโคสันก่อนที่เลน่าจะเข้ามาพบกับโพระหว่างนั้นก็มีสายติดต่อเข้ามามันเป็นสายของบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่าแคเวเยนหลังจากนั้นเลน่าได้รับสายแคเวเยนสั่งให้ทำการเก็บโพซะก่อนที่พวกนั้นจะปล่อยคลื่นออกมาจากโทรศัพท์เพื่อฆ่าโพ ทางด้านของวอร์ดเขาได้เข้ามาคุยกับเมย์ที่เมย์สนับสนุนแทนในการไล่สกายลงจากเครื่องไปเมย์จึงบอกว่ามันเป็นแผนที่จะให้สกายลงไปจากเครื่องและทำอย่างที่เธอถนัดเพราะถ้าสกายยังอยู่ที่นี่เธอจะไม่ได้รับอิสรภาพในการแฮ็กข้อมูลหลังจากนั้นแฮนได้ติดต่อให้เมย์หันเครื่องกลับไปทะเลทรายโมฮาวีเพื่อไปตามตัวโคสัน เลน่าได้เข้ามาต้อนรับโคสันโคสันจึงถามว่าคุณทำงานให้กับใครแคเวเยนหรอเลน่าบอกว่าใช่แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นคือใครวันนี้เพิ่งได้คุยกันเป็นวันแรก เลน่าบอกว่าเคเวเยนชี้แนะแนวทางให้กับเราในการสร้างทหาร super soldier ที่มีพลังทำลายล้างและเป็นนักฆ่าแต่พวกนั้นไม่ได้เป็นอมตะเราต้องจับตัวคุณมาเพื่อหาว่าคุณฟื้นจากความตายได้ยังไงเลน่าขอให้โคสันร่วมทดลองกับเธอเพื่อหาความลับที่โคสันไม่รู้ว่าความทรงจำของเขาหายไปได้ยังไงตอนที่เขาตาย ทางด้านของสกายเธอให้หน่วยรักษาความปลอดภัยของลอยช่วยเธอเพื่อแฮ็กข้อมูลเข้าบัญชีของแวนแซกก่อนที่เธอจะได้พิกัดของเลน่าจากนั้นเธอจึงขับแลมโบกินีของลอยและเดินทางไปที่ทะเลทรายโมฮาวี โคสันได้ยอมทดลองให้กับเลน่าเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาในตอนที่เขาตายสกายได้ติดต่อกลับไปหาเมย์เพื่อส่งพิกัดของโคสันให้กับเมย์ และทางหน่วยชิลก็ได้ส่งทีมของโคสันไปตามหาตัวเขาระหว่างที่โคสันทำการทดลองเพื่อกระตุ้นสมองโคสันเห็นภาพที่ตาฮิติก่อนที่เขาจะเห็นภาพของหมอเข้ามาในความทรงจำของเขาและนั่นก็ทำให้โคสันรู้ว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้อยู่ที่เกาะตาฮิติแต่เขาอยู่ในห้องผ่าตัด ทางด้านของสกายและทีมของชิลที่ได้ตามมาถึงพิกัดของโคสัน พวกเขาถูกทหารของตะขาบเข้าเล่นงาน ก่อนที่วอร์ดจะเข้าจัดการกับทหารพวกนั้นได้สำเร็จ โคสันเห็นภาพในความทรงจำ เขาพบว่าตัวเองตายไปหลายวัน และชิลก็ได้ทำการผ่าสมอง เพื่อทำการฟื้นคืนชีพให้กับเขา หลังจากนั้นสกายได้เข้ามาช่วยโคสันเอาไว้ได้ทัน ทางด้านของเลนาเธอถูกจับตัวไปขังในคุกของชิล หลังจากจบภารกิจโคสันได้เข้ามาพบกับหมอที่ผ่าตัดเขา หมอได้บอกความจริงว่าเขาถูกสั่งโดยนิค ฟิวรี่เพื่อให้หาวิธีฟื้นคืนชีพให้กับโคสัน และทำการแทรกความทรงจำของตาฮิติเข้าไปในสมองของโคสันแทน ก่อนที่โคสันจะลงจากรถไป ทางด้านห้องเก็บศพของไม้ ไม้ได้ฟื้นคืนชีพมา และพบว่าร่างกายของเขาถูกช่วยเหลือเอาไว้ ก่อนที่จะมีข้อความแจ้งขึ้นมาในดวงตาของเขา และนั่นมันก็คือฝีมือของพวกตะขาบ ที่ทีมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ของชิลได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น เมื่อนักศึกษาลงไปเล่นน้ำในสระ แล้วเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากเหตุการณ์ที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง หลังจากที่โคสันรู้ความจริงเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของเขา มันทำให้เขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ และวิตกว่าหน่วยชิลจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในความคิดของเขาไปด้วย ทีมของโคสันได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น ทำให้พวกเขาต้องออกไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่ทีมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฟิตและซิมอนจบมา พวกเขาทั้งสองจึงได้รับโอกาสในการขึ้นกล่าวสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนที่นั่น เมย์จึงเข้ามาแจ้งว่าเธอกับโคสันไม่ได้ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย พวกเขาจะต้องทำภารกิจอีกอย่างที่เม็กซิโก เมื่อพวกเขาเดินทางไปที่ทีมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ ก็ได้รับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่บีเวอร์ อาจารย์ที่ปรึกษาของนักเรียนที่นี่ เมย์เข้ามาแจ้งโคสันว่าเธอได้เข้าไปดูประวัติของสกาย แล้วพบว่าคนที่นำสกายไปทิ้งที่บ้านเด็กกำพร้า ก็คือเจ้าหน้าที่เอลรี่ และเธอก็ถูกฆ่าตายไป ส่วนคู่หูของเธอ ริชาร์ดลอมรี่ เขาได้หายตัวไปจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น และตอนนี้เมย์ได้ตามสืบเรื่องนี้จนรู้ว่าริชาร์ดอยู่ที่เม็กซิโก ทั้งสองจึงออกเดินทางไปที่นั่น เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องการตายของเอลรี่ ในขณะที่ฟิตและซิมอนขึ้นกล่าว เหตุการณ์แปลกประหลาดได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ดอนนี่เด็กนักเรียนถูกแช่แข็งในขณะที่นั่งฟังอยู่ ทีมของชิลพยายามช่วยเหลือเขาจนสามารถช่วยชีวิตของดอนนี่ได้ และเหตุการณ์ในครั้งนี้พวกเขาจะต้องตามสืบเรื่องนี้ต่อ วอร์ดบอกให้ฟิตไปอยู่กับดอนนี่เผื่อว่าจะได้อะไรบางอย่าง ส่วนพวกเขาจะไปตามสืบในสถานที่ลับตาของพวกอาจารย์ ที่เด็กวิทย์เรียกว่าห้องต้มน้ำ สถานที่บันเทิงสำหรับเด็กวิทย์ ทางด้านของฟิตเขาได้เข้าไปในห้องของดอนนี่ และที่นี่มันก็เต็มไปด้วยของที่ดอนนี่สร้างขึ้น โคสันและเมย์ได้ตามไปเจอตัวของริชาร์ดและได้ทำการจับกุมตัวเขาไว้ได้ริชาร์ดได้บอกความจริงว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนพวกเขาได้รับแจ้งเหตุ ศูนย์แปดสี่ วัตถุที่ไม่รู้ที่มาคนที่นั่นตายเรียบเพื่อปกป้อง ศูนย์แปดสี่ ทีมของริชาร์ดได้เข้าไปตรวจสอบก็พบเข้ากับเจ้าหน้าที่ที่ถูกฆ่าโดยที่เจ้าหน้าที่คนนั้นได้กอด ศูนย์แปดสี่ เอาไว้ตอนนั้นริชาร์ดคิดว่าทารก ศูนย์แปดสี่ ได้ตายไปแล้วแต่ว่าเธอนั้นแค่หลับอยู่ทำให้โคสันรู้ความจริงว่าสกายก็คือทารก ศูนย์แปดสี่ คนนั้นริชาร์ดเล่าต่อว่าพวกเขาพยายามปกป้องเด็กคนนั้นเอาไว้โดยที่พวกเขาถูกเก็บทีละคนทางเดียวที่จะสามารถปกป้องเด็กเอาไว้ได้คือต้องย้ายสถานรับเลี้ยงทุกสองเดือนก่อนที่แอลลี่จะถูกฆ่าตายและริชาร์ดก็หนีออกมาริชาร์ดเตือนโคสันว่าไม่ควรไปยุ่งกับเด็กคนนั้น ที่ห้องของดอนนี่ฟิตได้แนะนำการสร้างเครื่องพลังงานที่ดอนนี่คิดเอาไว้หลังจากแนะนำรุ่นน้องสำเร็จฟิตได้ออกมาจากห้องของดอนนี่ซึ่งบอร์ดที่ตามสืบเรื่องนี้จนรู้ว่าเด็กที่ถูกแช่แข็งในสระน้ำรวมไปถึงดอนนี่ได้จัดฉากขึ้นเพื่อที่จะให้ฟิตเข้ามาบอกวิธีการสร้างเครื่องที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ทำให้พวกเขาต้องติดต่อไปแจ้งเตือนฟิตแต่ว่าตอนนี้มันไม่ทันแล้วดอนนี่ได้สร้างเครื่องเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้ฟิตต้องกลับไปที่ห้องของดอนนี่เพื่อหยุดดอนนี่ในการสร้างเครื่องเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก่อนที่เซตจะยิงฟิตจนสลบไปตอนนี้เซตกับดอนนี่ได้รับทุนในการสร้างเครื่องเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมาจากมหาเศรษฐีอย่างเอียนโดยที่เอียนให้ทั้งสองทดสอบเครื่องให้กับเขาดูทางด้านของสกายได้ขอคุยกับโคสันหลังจากนั้นโคสันได้บอกความจริงกับสกายว่าเธอนั้นคือบุคคลที่ชิวได้ช่วยชีวิตเอาไว้เซตกับดอนนี่ทั้งสองได้ทำการเปิดเครื่องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศซึ่งมันก็เป็นพายุขนาดยักษ์ทางหน่วยชิลได้ทำการนำเครื่องไปรับตัวทั้งสองแต่ว่าตอนนี้ทั้งสองถูกฟ้าผ่าจนทำให้เซตกระเด็นออกมาหน่วยชิลได้นำเครื่องลงจอดและพาตัวทั้งสองขึ้นเครื่องไปและพวกเขาก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเซตได้หลังจากนั้นดอนนี่ก็ถูกส่งตัวไปขังยังคุกที่แซนด์บ็อกเมย์ได้เข้ามาคุยกับโคสันโคสันเล่าว่าในตอนที่เขาเข้าไปคุยกับสกายเขาคิดว่าเมื่อสกายรู้ความจริงเธอจะถอนตัวจากหน่วยชิลแต่สกายบอกว่าเรื่องราวของเธอมันเพิ่งจะเริ่มต้นที่หน่วยชิลทางด้านของดอนนี่หลังจากถูกฟ้าผ่าในครั้งนั้นทำให้เขามีพลังที่จะสามารถสร้างน้ำแข็งได้ เรื่องราวในตอนที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้